เกือบ 20 ปีนะครับที่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ 4 อำเภอของสงขลาที่เป็นพื้นที่รอยต่อนะครับถูกมองจากสายตาคนนอกด้วยความหวาดระแวง แล้วก็ประเด็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยในพื้นที่ แล้วสุดท้ายมันก็กระทบต่อเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจครับ
ค่ะเรื่องนี้นะคะดิฉันได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยะลาก็พบว่าปัญหาหลักๆ ก็คือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะคะแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะรวมถึงเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะคะที่ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศนะคะแล้วก็ต้องการกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเขาก็บอกว่าจังหวัดยะลาเนี่ยต้องพัฒนาต่อต้องขยายต่อ หากจะรอไฟใต้สงบเนี่ยก็คงไม่ได้เริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆกันสักทีค่ะไปลงสนามข่าวพร้อมกันเลยค่ะ หลายๆ คนที่ได้ยินชื่อจังหวัดยะลานะคะก็อาจจะมีความคิดไปไกลต่างๆนานานะคะว่าจะมีความน่ากลัวมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นอยู่บ้างค่ะแต่อีกมุมหนึ่งค่ะก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆ คนคิดนะคะจังหวัดยะลาค่ะมีสถานที่ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายรวมถึงผังเมืองที่สวยด้วยผู้คนที่นี่นะคะอยู่กันแบบหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมนะคะอยู่กันเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ
สีลิสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง
กระแสของคนรุ่นใหม่ชาวจังหวัดยะลาที่ตั้งใจกลับมาพัฒนาบ้านเกิดหลังเรียนจบกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ยะลา ณัฐวุฒิ พัฒนาเลิศไพบูลย์หนึ่งนักธุรกิจรุ่นใหม่ ตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่กรุงเทพมหานครมุ่งหน้ากลับสู่บ้านเกิดอย่างยะลาตั้งใจลงทุนสร้างคอนโดมิเนียมขายเป็นเจ้าแรกหวังว่าจะฟื้นเศรษฐกิจในพื้นที่ท่ามกลางปัญหาไฟใต้
สิ่งแรกอะเราต้องมองข้ามความขัดแย้งแต่อยู่ที่ว่าเรากล้าที่จะลองทำมันไหมมองเห็นมันไหมอะไรอย่างเนี้ยทั้งที่ว่าในช่วงแรกที่เราเริ่มลงเสาเข็มเริ่มก่อสร้างก็เจอเหตุการณ์ความไม่สงบที่ตลาดใจเสียที่จะแบบเฮ้ยมันจะไปได้เหรอมันจะขายได้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำถามต่างๆเราไม่ใช่ว่าเราจะขายในกำไรที่สูงผมต้องการแค่ทำให้จังหวัดยะลามันมีคอนโดมิเนียมธนาคารก็ไม่ค่อยกล้าที่จะปล่อยอยู่แล้วตอนแรกแต่เราก็ต้องค่อยๆสร้างความมั่นใจให้กับธนาคารให้กับผู้ซื้ออย่างเนี้ยสุดท้ายมันขายหมดจนมาคิดถึงทำธุรกิจแฟรนไชส์ผมเข้าไปสัมภาษณ์กับธุรกิจแฟรนไชส์เป็นน่าจะเป็นคนแรกของ3จังหวัดเลยแหละก็มีคำถามคุณจะอยู่รอดได้เหรอคุณจะไม่ขาดทุนเหรอสุดท้ายเราก็ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันขายได้นะคือเรายังไงเราก็ต้องมองว่ายะลายังไงมันก็ต้องโตเนาะด้วยเจนรุ่นใหม่ที่น้องๆหรือพี่ๆทุกคนที่แบบไปเรียนที่อื่นแล้วกลับมาประกอบธุรกิจที่จังหวัดยะลาก็ต้องการที่จะขับเคลื่อนตัวจังหวัดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากจะ ถูกทิ้งท้ายอะ
ณัฐวุฒิอธิบายต่อว่ายะลาบ้านของเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หากรอให้เหตุการณ์ความไม่สงบจบลง จังหวัดยะลาคงไม่มีทางเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้ เขาจึงหวนกลับมาและอยากเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ กลับมาพัฒนาสร้างสรรค์ธุรกิจในพื้นที่เหมือนกับเขา
เรามีอะไรที่ดี อีกเยอะอะผมมองว่ามันมีอีกเยอะอยู่ที่ว่าคนกล้าที่จะทำหรือเปล่า อย่าไปแบบ ไปหวังว่าต้องรอให้เงียบฉันถึงจะเริ่ม ถ้าทุกคนคิดแบบเนี้ยยังไงยะลาก็ไม่ได้เจริญแต่ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าเราต้องเริ่มทำก่อนอย่างเนี้ยทุกคนจะมาคอยขับเคลื่อนตัวเศรษฐกิจผมมองว่ามันยังไปได้อีกไกลครับทำได้ทั้งที่ว่าขับไปตรงนี้2ชั่วโมงไปปุ๊บเราก็ไปเจอเบตงตรงนี้ก็เป็นศูนย์ราชการเป็นศูนย์ใจกลางอย่างเนี้ยก็ทำได้ใช่ครับคาเฟ่ก็เริ่มเยอะแล้วก็คาเฟ่ก็เริ่มพัฒนาความสวยความอะไรอย่างเนี้ยเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครคือมันเด็กรุ่นใหม่เริ่มกลับมาอยู่ที่จังหวัดเยอะขึ้นยะลาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะทุกคนก็ต้องมองว่าอุ้ย3จังหวัดมีเหตุการณ์ไม่สงบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราได้มาอยู่แล้วคน3จังหวัดเป็นคนที่อบอุ่น แล้วก็ในเรื่องของกำลังซื้อถ้าเขาไว้ใจใครแล้วอ่ะเขาก็จะคอยสนับสนุนตอนแรกเราก็ขายคอนโดอยู่ในแค่กลุ่มของเราเล็กๆแต่พอเรามาทำธุรกิจแฟรนไชส์อย่างเนี้ยออฟฟิศเมทอย่างเนี้ยการ sharing ระหว่างผู้ประกอบการหลายๆสาขาก็หลายๆสาขาก็บอกว่าอุ้ยฉันถูก complain อย่างนู้นลูกค้าไม่ยอมอย่างนี้ แต่กับการยะลาผมไม่เจออะไรเลยทุกคนมาให้ความสนับสนุนเราอย่างเนี้ยแต่ยอดขายคุณติด1ใน10ซึ่งไปแซงในส่วนของ เมืองท่องเที่ยวเมืองอุตสาหกรรมเราไปอยู่ในเทียบชั้นกับเขาแล้วอะซึ่งผมมองว่า เหตุการณ์ความไม่สงบอะคือมันไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนที่มองเข้ามาเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะความเจริญหรือ เทคโนโลยีต่างๆเด็กรุ่นใหม่ที่เขากลับมาเนี่ยก็จะค่อยๆ กลมกลืนแล้วก็ทุกอย่างจะปกติที่เรามองอะไรอย่างเนี้ยครับ
เช่นเดียวกันกับเจ้าของร้านชาปาตีที่เคยไปเรียนต่อที่ประเทศปากีสถานและอียิปต์
เขาแบบงงอ่ะโรตีมีน้ำมันเหรออะไรอ่ะกินยังน้องของเราที่แหล่งใต้อ่ะเขาติดเผ็ดอยู่แล้วทางนู้น
เขามีโอกาสเดินทางไปยังประเทศอินเดีย บังกลาเทศ จึงทำให้เห็นความหลากหลายของอาหาร
ว่า หอมใหญ่
และเกิดความคิดว่าอยากเปิดร้านอาหารสไตล์คาเฟ่นำเมนูมาผสมผสานกัน จนกลายเป็นอาหารเพื่อสุขภาพขายให้กับชาวยะลา และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นความชอบด้วยนะครับหลักๆก็คือความชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่อยากให้มันมีเกิดขึ้นที่ณตรงนี้ยะลาบ้านเราให้เขามาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้อย่างน้อยเขาเอ๊ะเป็นอะไรที่มันแปลกตาเปิดร้านที่นี่ 2017 นะฮะก็ประมาณ 2023 เนี่ยก็ประมาณ 7 ปี ก็จริงๆเป็นคนชอบร้านน้ำชาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยเรากลับมาเราเรียนที่นู่นอะไรอย่างนี้ครับเห็นโรตีบ้านเรามีสายน้ำมันเยอะก็เลยที่นู่นเขาไม่มีน้ำมัน แล้วก็ชาของที่นู่นเขาไม่มีชาเกี่ยวกับชาสีอ่ะก็เป็นชานมสดอะไรอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีบ้านเราสายสุขภาพอะไรอย่างนี้ครับ ในความ วิกฤตน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะฮะในความที่ ยะลาก็มันเหมือนกับเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับ ยะลาเหมือนกับทุเรียนมีหนาม แต่ว่าพอแกะข้างในมันจะมีความหวานเหมือนกับหมอนทองอะไรอย่างนี้มันมีความหวานความละมุนนี่คือเมืองยะลาก็เหมือนเมืองทุเรียนซึ่งข้างนอกจะมีหนามอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่าข้างในอาจจะ หวานหอมอร่อยก็ได้ฮะผมมองว่าความเจริญกับวิถีชีวิตที่เราต้องใช้ไปเพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาบนโลกใบนี้เราจะไปอยู่ตรงไหนมันก็ถึงเวลาของมันมันก็ไปแต่ว่าจะบอกว่ายะลาเมืองด้ามขวานของเราใต้สุดสยามมันมีอะไรที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสในเรื่องความเป็นอาหารในเรื่องของ การธรรมชาติในเรื่องของทรัพยากรทั้งหมดที่นี่จะลงตัวที่สุดถ้าเพื่อนๆได้มาสัมผัสตรงนี้เพราะว่าเขาคืออเมซอนแห่งเอเชียก็คือฮาลาบาลาบ้านเราก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนที่ อยากได้มาลองสัมผัสเกี่ยวกับ ในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของอาหารในเรื่องของการท่องเที่ยว
นะคะนี่เนี่ย ก็จะคือคืนนิดนึงนะ คุณผู้ชมคะด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็คือตึกสีลุงที่เห็นมาแต่ไกลค่ะ ใครๆที่มาที่เมืองยะลานะคะ ก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ เรียกได้ว่าสะดุดตาเลยทีเดียวก็อยู่กับตรงข้ามกับสถานีรถไฟยะลาพอดีนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ ถือว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ เหมือนกลางวันนะกลางวันก็ถือว่าคึกคื้นพอสมควร ตรงนี้ฟ้าก็ไม่ได้โปร่งเท่าไหร่ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดของคนที่จะมาที่นี่นะคะ แล้วก็ มาเช็คอินถ่ายรูปกัน ไปไหนกันมาคะ
อ๋อมาจากตลาดครับ
มาจากตลาด
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านครับ
กำลังจะกลับบ้านตลาดวายแล้วเหรอคะ
ครับ
ตลาดคือตลาดเก่าตรงนี้เหรอคะ
ตลาดเก่าไม่ตลาดสดครับ
ตลาดสดโอเค
มาขายของ
ตลาดเสรี
มาขายของกันตลาดพิมลชัยครับ
ตลาดเก่ามันนานแล้วตอนตลาดใหม่ ตลาดใหม่เขาเพิ่ง
นี่ตลาดพิมลชัยขาย
โอ้ ตรงนี้เรียกตลาดอะไรคะ
ตอนเช้าหัวรุ่ง ตลาดพิมลชัย
อ๋อตลาดพิมลชัย
ครับ
อาวุโส
ตลาดเก่ามันนานแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้าน
กำลังกลับบ้าน
ครับ
กลับบ้านที่ไหนส่งของ
ขึ้นรถสองแถวขึ้นรถสองแถว
อ๋อก็คือมาส่งแม่ค้ากลับบ้าน
มาส่งแม่ค้ากลับบ้าน
โอเค
ส่งลูกค้ามาส่งลูกค้า
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดยะลาค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่นะคะเขาก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวไปตามเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวรวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะพวกเขาก็บอกว่าเมืองของเขาเนี่ยต้องพัฒนาต่อต้องเจริญต่อไปหากรอวันที่เหตุการณ์ความไม่สงบจบลงเนี่ยพวกเขาก็คงไม่ได้ลงมือทำอะไรรวมไปถึงธุรกิจใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ข้างในค่ะไปไหว้พระเสาร์อาทิตย์ที่นี่คนเยอะไหมคะ
ก็วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแต่วันธรรมดาก็คนจะมาเรื่อยๆค่ะพี่
อ๋อก็คือถือว่าคึกคืนอยู่ ตัวจริงสนามข่าวได้มีโอกาสไปสักการะศาลหลักเมืองยะลาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางสำรวจเมืองยะลากันต่ออีกหนึ่งที่นั่นก็คือย่านสตรีทอาร์ตเมืองยะลา สตรีทอาร์ตยังเป็นศิลปะบนพื้นผนังดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันในย่านนี้ก็ยิ่งทำให้มีรายได้ของชาวยะลาหมุนเวียนยิ่งขึ้น กำแพงเมืองยะลาถูกรังสรรค์ผ่านปลายพู่กันของกลุ่มศิลปินชายแดนใต้นับเป็นภาษาสากลที่สื่อสารกันผ่านผลงานศิลปะสามารถจรรโลงใจให้กับทุกคนหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรมได้มองความสวยงามในมุมเดียวกัน อาจารย์วินัยสุขวินประธานชมรมศิลปินชายแดนใต้เล่าถึงแรงบันดาลใจของที่มาสตรีทอาร์ตว่าอยากใช้ศิลปะความคิดสร้างสรรค์สร้างแนวคิดใหม่ๆให้กับผู้คนที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองยะลามองข้ามว่ายะลานั้นเป็นพื้นที่อันตรายในเขตพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ปัจจุบันจึงกลายเป็นงานศิลปะที่นำพานักท่องเที่ยวมายังเมืองแห่งนี้และเปลี่ยนมุมมองใหม่กลายเป็นสีสันของเมืองยะลาไปแล้ว
กระแสของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับก็มีส่วนที่จะเสริมสร้างความเจริญอย่างน้องๆที่คนในพื้นที่ไปศึกษาได้มองศักยภาพของพื้นที่ที่มีสิ่งดีๆหลายๆอย่างหลายๆด้านมีความสมบูรณ์เพียงแต่ว่าต้องการมาต่อยอดในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ผนวกกับคนรุ่นเก่าร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์ธุรกิจและก็สร้างเศรษฐกิจโดยที่ไม่ไป มองอีกมิติหนึ่งที่ว่ามันมีความไม่สงบก็เปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับทั้งด้านวิถีการใช้ชีวิตและก็อาชีพต่างๆยะลาเนี่ยจะมีข้อดีก็คือเป็นแหล่ง สถานศึกษานะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งยะลา ถึงแม้จะไม่มีทะเลแต่เราก็มี เขื่อนบางลางเรามีทะเลหมอกเป็นจุดท่องเที่ยวซึ่งสามารถที่จะสร้างอาชีพให้กับคนดึงนักท่องเที่ยวมาสู่เมืองยะลาได้
ยังมีภาพวาดที่ริมสันเขื่อนตลาดเมืองใหม่ รวมไปถึงบริเวณถนนริมสันเขื่อนใต้สะพานดำฝั่งตลาดเก่า เขตเทศบาลนครยะลาอีกด้วย นับเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับเมืองยะลา ในการต้อนรับนักกีฬาที่จะมาร่วมกิจกรรมในช่วงของการแข่งขันยะลามาราธอนของทุกปี
ต้องบอกเลยว่าภาพนี้นะครับนอกเหนือจาก คุณค่าในเรื่องความงามแล้วก็จะมีคุณค่าในเรื่องประวัติศาสตร์เราไม่ได้ออกแบบมาก่อนล่วงหน้าสมาชิกที่วาดเนี่ยมีอยู่ประมาณสักเกือบ30 คนแต่ละคนจะมีเวลาว่างไม่ตรงกันในระยะเวลา1อาทิตย์เนี่ยใครว่างวันไหนก็มาวาดก่อนได้เลย คนมาวาดทีหลังก็มาวาดทับซ้อนทับซ้อน หรือหาที่ว่างวาดนะครับก็เป็น layer layer ไปแต่ละวันเราจะคอยลุ้นกันว่าจะมีภาพไหนมาเพิ่มมาเติมเราจะปล่อยให้เขาได้วาดอย่างอิสระบอกเล่าเรื่องราวที่เขาประทับใจใช้ภาพเป็นตัวสื่อสารนะครับบอกเล่าเรื่องราวดีๆผนังตรงนี้เหมือนกับ หน้าหนึ่งของสมุดบันทึกผนังนี้เราใช้ ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องเป็นบันทึกด้วยภาพนะครับชื่อภาพว่าตวัดภูกันบันทึกยะลา แต่นัยยะสำคัญเราอยากจะให้ ผู้ที่มาร่วมถ่ายภาพหรือนักวิ่งนักท่องเที่ยวที่มาร่วมถ่ายภาพกับภาพนี้นะครับ ให้เขาเป็นจุดเด่นของภาพเราจะเห็นว่าภาพนี้เรื่องของจุดเด่นจะมีความคลุมเครือนะครับเพราะเราต้องการให้คนที่มาถ่ายภาพนั้นมีส่วนร่วมเป็นจุดเด่นเป็นส่วนหนึ่งของภาพ
เมืองยะลาในวันนี้ที่เศรษฐกิจมีการปรับตัว มีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าหัวใจของการดับไฟใต้อยู่ตรงไหน หรือนี่อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นอีกวิธีหนึ่ง และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญนอกจากปัญหาไฟใต้ยังไม่ดับลงแล้ว ก็คือปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ แต่หากวันนี้คนในพื้นที่ชาวยะลาได้ร่วมมือกันกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยไม่แบ่งแยกศาสนา ภาษา หลอมรวมกันเป็นพหุวัฒนธรรมแล้ว ดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ปรับให้เป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ยะลา ปัญหาไฟใต้นี้ก็อาจจะหมดไปภายในวันใดก็วันหนึ่ง โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน ค่ะและอีกหนึ่งตัวชี้วัดทางความเจริญทางเศรษฐกิจของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่เขามีการพูดคุยกันเล่นๆนั่นก็คือการมีห้างสรรพสินค้าค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีนั้นก็ได้เกิดขึ้นเมื่อปี 60 นะคะ และจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็ได้เกิดขึ้นเมื่อปี 64 ที่ผ่านมานะคะทำให้ประชาชนในช่วงวันหยุดเนี่ยก็ไปห้างสรรพสินค้ากันเป็นจำนวนมากทำให้รถติดนะคะ ชาวยะลาเองค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากให้จังหวัดของเขาเนี่ยถูกทิ้งท้ายเขาก็เลยร่วมกันพัฒนาแล้วก็ขยายเมืองของเขาต่อค่ะ
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการตัวจริงสนามข่าวย้อนหลังได้นะครับผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับแล้วกลับมาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงตรงแล้วก็ 4 ทุ่มตรงช่วงนี้เรา2คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ